ตั้งไอ้นี่เป็นการติดตั้งกล่องพับกระจกนะครับของ Honda Civic กับ Honda CRV นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นมานะครับ ชุดที่ให้ไปจะเป็นสาย Y socket ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีไอ้ไม้งัดไปให้นะครับ เวลางัดนะครับ เริ่มจากมุมนี้นะครับ งัดเสร็จก็เลาะมานะครับ มันจะมีเดือยรอบๆนะครับ อาจจะรู้สึกงัดยากนิดนึงนะครับพอฝั่งนี้ขึ้นเนี่ยก็ค่อยๆแหย่เข้าไปงัดฝั่งนี้นะครับเนี่ยครับมันจะเป็นเดือยตลอดแนวนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นนะครับคือขนานขนานมันก็จะออกนะครับพอออกมาเนี่ยก็จะเจอปลั๊กอยู่แค่2ตัวนะครับ ก็ปลดปลั๊กเดิมของรถออกก่อนนะครับ ก็เอามือกดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงถอยหลังนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ มือกดแล้วก็ดึงถอยนะครับ กดให้สุดๆเลยนะครับ ถึงจะดึงง่ายนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เอาออกไว้นะครับ แล้วก็เอา กล่องพับกระจกออกมานะครับ กล่องเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเสริมอะไรอยู่ เราไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็สาย Y socket นะครับ Y socket ก็คือ อันนี้ก็เสียบกับกล่องนะครับ ส่วนอันนี้ก็สีเทานะครับ เข้ากันนะครับ ส่วนตัว เดี๋ยวนะ ตัวนี้ก็ไปเข้ากับรถนะครับ แทนเข้าไปนะครับ เอาให้ดังแก๊กนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่กับที่เดิมนะนี่ตัวนี้แทบไม่ได้ถอด นี่นะครับ ทีนี้ของ CRV เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่กาวใส่อะไรหรอกครับ คือมันมีกาวสองหน้ามาให้ แต่ว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมันแน่นอยู่แล้วมันด้วยสายไฟเองอ่ะ เราก็แค่จัดวางลงไป ให้มัน อยู่ให้ได้ครับ จัดวางสายไฟเข้าไป มันก็เบียดกันจนแน่นนะครับ มันจะไม่สั่นละ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปนะครับ นี้ตอนใส่กลับก็ไล่ทีละมุมนะครับ ให้มันลง ให้มั่นใจว่าสลักมันลงที่รูนะครับ แล้วก็กด เดี๋ยวนะครับ จัดกล่องดีๆนะครับ พื้นที่มันน้อยมาก กล่องเนี่ยเป็นไปได้เอาเบียดลงไปด้านข้างนิดนึงนะครับ ถอยดึงมาข้างหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าทั้งปลั๊กมันก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเนาะแล้วก็ทดลองใช้งานได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ กดกระจกขึ้นลง กระจกยังทำงานทั้ง4บานนะครับ อันนี้กระจกฝั่งคนขับไม่ออโต้ วิธีแก้นะครับ ต้อง ถ้าคันไหนเป็นนะครับ ของตัวนี้ เห็นว่าฝั่งคนขับมันไม่ออโต้นะครับ ต้องทำการรีเซ็ตกล่องนะครับ ต้อง ตัวนี้กุญแจอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวทำการ ต้องกดใหม่แล้วบอกถ้ามันหายก็ ทำการล็อกรถก่อนนะครับ แล้วก็ปลดล็อก ตอนนี้กระจกพับนี่ปกตินะครับ ทีนี้เราจะแก้ไอ้กระจกนี้ เปิดกุญแจนะครับ ดึงนี้ขึ้นค้างไว้นะครับ ดึงขึ้นให้ชนแล้วก็ค้างไว้5 วิ 1 2 3 4 5เดี๋ยวค้างไว้ให้แน่ใจนะครับ โอเคหายแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดคันไหนมันเป็นต้องทำอย่างนี้นะครับ ถ้าคันไหนไม่เป็นก็แล้วไป อันนี้ก็ถือว่าปกติทุกอย่างแล้วนะครับ กระจกคู่หน้าออโต้ได้นะครับ คู่หลัง ออโต้ได้ทุกบานเหมือนเดิมของรถนะครับ ก็ กุญแจเปิดอยู่นะครับ ล็อกรถ ปลดล็อก เปิดประตูท้ายนะครับ ปกตินะครับ อันนี้เป็น CRV ปี 2016 นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ